โอ้โห อยากมีซิกแพคว่ะ ทำไงดีวะ อืม อุ้ย เดี๋ยวนะ เชี่ย อ้า อ้า โอ้ปวดท้องเลยอ้า ปวดขาด้วยอ้า อ้าทำไมอย่างงี้ทำไมวิ่งนั้นปวดอย่างงี้ทำไม
ไอ้หนูเอ้ย เมื่อกี้หลานวิ่งใช่ไหม หลานนะวิ่งผิดวิธีนะ เดี๋ยวปู่นะ <coughs> จะโชว์วิธีวิ่งที่ถูกต้องให้เอง
โอ้โห ปู่แก่ขนาดนี้ปู่ยังจะสอนผมวิ่งอีกเหรอ
เดี๋ยวก็ตีเลยค่อยแก กูเนี่ยยังฟิตปั๋งอยู่เลย <coughs> เป็นไงล่ะเห็นยัง <coughs> มาที่ท่าแรกนะ ท่าแรกคือท่ายืดกล้ามเนื้อส่วนขา ที่ท่าต่อไปนะ
โอ้
ท่าต่อไปก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อส่วนแขน ให้ยืดแขนขึ้นไปข้างบนแล้วประสานกันแล้วก็ ท่าต่อไปก็เป็นท่าสุดท้ายนะให้เอามือเนี่ยไปจับที่กลางหลังแล้วก็เอามืออีกมือนึงจับข้อ เป็นยังไงล่ะ เห็นไหมปู่ฟิตปังจะตาย ไอ้หลานรัก เดี๋ยวปู่ไปรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วนะ
โอ้ ก็ใหม่ซื้อตั้งดิวะ โอ้ย สบายแขนสบายขายังเลยเว้ย การวิ่งที่ถูกต้องนี่มันดีอย่างนี้นี่เองโอ้โห รู้สึกสดชื่นสดชื่นโอ้โห ไปวิ่งอีกสัก100 รอบดีกว่า
君なのかな、違うのかな。